พลุระเบิดครับผม
ถ้าผมหลุดเนี่ยต้องเขี่ยพวกอย่างเงี้ยเอาตัวนี้ออกเลยเดี๋ยวมันออกวิ่งวนทางนู้นได้ ถ้าจะทำแบบนี้มันต้องมีนี่ต้องมีสปริงเกอร์ต้องไม่ให้ร้อนเลย
พลุระเบิดครับผม ช่วยใครไม่ได้เลยไม่มีใครกล้าเขาอะ
รถไอ้นี้มันฟ้างต้องให้รถน้ำเข้ามาดับก่อน ชั้นแรกอะ
เขาไม่เลิกทำยังไงได้ นะ
ยังไม่หมดหรอก ต้องให้รถน้ำเขา อย่างน้อยอะ
นี่มันเหมือนระเบิดตรงกลางเลยอะ
บ้านทำพุก็บ้านทำพุ ระเบิดกี่รอบแล้ววะซ้ำพี่ ซ้ำไหมเหรอซ้ำแล้ว
เขาบอกได้มันระเบิด เข้าไปไม่ได้ ถ้าผมหลุดเนี่ยต้องเขี่ยพวกอย่างเงี้ยเอาตัวนี้ออกเลยเดี๋ยวมันออกวิ่งวนทางนู้นได้ ถ้าจะทำแบบนี้มันต้องมีนี่ต้องมีสปริงเกอร์ต้องไม่ให้ร้อนเลย
ครับตอนนี้นะครับพลุระเบิดนะครับ ในพื้นที่ตำบลสวนแตงนะครับเป็นโรงงานประกอบพลุ มีร่างผู้เสียชีวิตกระเด็นออกจากโรงงาน เสียชีวิตกว่า 20 นะครับตอนนี้เบื้องต้น ก็ยังมีเสียงพลุระเบิดต่อเนื่องนะครับ อันนี้
ไม่เลื่อน
ระเบิดตอนกี่โมงอะครับ
ระเบิดเมื่อกี้โมงเมื่อกี้เนี่ยก้อน ไม่โดนเต็ม ล้างกระเด็นอยู่นู้นนะครับนู่นนะ
โอ้โหกระเด็นไกล
โอ้โห นู่นนะในนาเกลื่อนหมดเลยนะเศษอะไรวัสดุอะ
โอ้โห
ประมาณเกือบ100 เมตร
กระเด็นไปเกือบ100 เมตรเลยอะครับพี่
นู่นนะอยู่ในนาไปท่ายนู้นเลยครับ
โหนี่ก็คือเสียชีวิตหมดเลย
โอ้โหมวยเลือดเลยอะไม่มีใครออกไปสักคนเดียว
ครับผม